สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
อยู่อำเภอไทรน้อย
เป็น อำเภอไทรน้อยนะครับ ผมก็ บริษัทใหญ่นะครับ ฮอตร็อกนะครับผม แบรนด์นี้นะครับ ผมไปทำคลิปหลายที่นะครับ ก็คือ เอ่อเป็น เอ่อฮอตร็อกนี่ก็คือเกี่ยวกับลำโพงประมาณ บลูทูธใช่ไหมครับ
ลำโพงบลูทูธลำโพงอ่าตั้งพื้นลำโพงกลางแจ้งอะค่ะมีทุกลำโพงเลย
อ๋อลำโพงกลาง ของฮอตร็อกนะครับมี ก็มีรวมหลายหลายหลายแบบนะครับ ก็คืออันนี้เป็นบริษัทใหญ่นะครับ ฮอตร็อกนะครับ ผมมาถึงที่นะครับ ที่บางบัวทองไทรน้อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนิดนึงนะครับ ครับผมเอ่อด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นบริษัทใหญ่นะครับ ก็คือเป็น เอ่อ ขนส่งคือหมายหมายถึงว่าเป็นเป็นส่งเป็นล็อตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นล็อตค่ะแล้วก็เราจะแบบอ่า ขนส่งไปให้แต่ละจังหวัด
อ๋อ ก็คืออันอันนี้อันนี้คือด้านในนะครับ
ส่งตาม
ด้านในนี้คือแพ็ค packing ส่งใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นแพ็คกิ้งส่ง
เข้าไปดูได้ไหมครับ
อืม
วันนี้ก็มาถึงที่นะครับของ ฮอตล็อกนะครับ ด้านใน อันนี้คือด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นโกดัง อันนี้คือใส่บรรจุภัณฑ์เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ส่งลูกค้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตามตามออเดอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ผมดูนิดนึงมันมืดนิดนึงนะครับ ต้องขออภัย อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็นเหมือน ตู้ลำโพงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นตู้ลำโพงมีหลายรุ่น
เป็นลำโพง อืม อันนี้ เอ่อพูดถึงว่าถ้าจะสั่งก็คือเขาจะมี แคตตาล็อกอะไรให้ดูใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่มีแคตตาล็อก
อืม
ตามเบอร์โทร
ครับผมอันนี้
จะให้เบอร์โทรเขาจะมีแบบขายผ่านเซลล์อะค่ะ
อ๋อขานเซลล์นะครับ อันนี้ อันนี้คือด้านในนะครับ อือหืออันนี้ก็คือด้านในนะครับ ด้านในที่ที่ใส่กล่องแล้วนะ
ใช่อันนี้คือจะเป็นจักรยาน
อ๋อ
ด้านนี้จะเป็นจักรยานไฟฟ้า
ก็คือล่าสุดนี้รู้สึกจะมี เอ่อจักรยานไฟฟ้านะครับ จักรยานไฟฟ้ามานะครับ ของ Hot Rock นะครับผม เป็นแบรนด์ของ Hot Rock เดี๋ยว
ส่วนฝั่งนี้จะเป็นลำโพงแล้วก็ชั้นบน
อ๋อครับผม
มีทุกรุ่นเลยค่ะลำโพงจะเป็นแอมป์ขยายไมค์แล้วก็ลำโพง
อ๋อ ก็คือพูดถึงเป็นเป็นแบรนด์ของ Hot Rock นะครับ
ใช่ค่ะแต่เป็นแบรนด์ของฮอนล็อก
ครับผม อันนี้อันนี้คือบรรจุแล้วนะครับ แล้วสินค้าที่แบบยังไม่บรรจุมันอยู่ตรงส่วนไหน
อ่าอยู่ฝั่งนู้น
เอออันนี้ไปไปดูได้ไหมหรือยังไงอ๋อไป
ได้ค่ะได้
ไปดูนิดนึง อันนี้มันจะ ครับผม อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับ มีทั้งจักรยานนะครับ แล้วก็มี เอ่อลำโพง เครื่องเสียง เอ่อลำโพงบลูทูธนะครับ อันนี้เป็นโรงงานใหญ่เลยนะครับผมก็ เอ่อเหมือนกับว่า โรงงานนี้คือกระจายไป ให้ร้านค้าปลีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อครับผมอันนี้ก็คือ เอ่อบริษัทใหญ่นะครับของ Hot Rock นะครับผม ผมอาจจะถ่ายไม่ทั่วถึงนะครับ ต้องขออภัยนิดนึง อ๋ออันนี้คือบริเวณด้านนอกนะครับ ก็สินค้าของ Hot Rock ก็มีทั้งเอ่อผลิตที่นี่แล้วก็นำเข้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนำเข้าจากประเทศจีน
อ๋อครับผม
ก็เหมือนแบบว่าเป็นเป็นเป็นบริษัทแม่อยู่ด้านอยู่ตรงจีนนะคะ
อืม เป็นบริษัทแม่อยู่จีนนะครับ แล้วก็นำเข้ามาที่นี่นะครับ อันนี้คือด้านนอกนะครับ ดูสิครับ เออหลายโกดังมากนะครับผม นี่นะครับฮอตล็อกนะครับ คือสนใจก็สั่งสินค้านะครับ จากที่นี่นะครับผม เดี๋ยว โอเคครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผลิตในไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือต่อลำโพงเองนะครับ ต่อลำโพงเอง
ค่ะใช่ ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าบางบางส่วนก็จะเป็นนำเข้าจากจีน
นำเข้าจากประเทศจีนใช่
ครับผม อันนี้ก็คือเป็น เป็นตู้ลำโพงนะครับ เป็นตู้ลำโพง ของ Hot Rock นะครับ ก็คือสั่ง มีทั้งประกอบใน ประกอบในไทยนะครับ ประกอบที่นี่นะครับผม อ๋อ เดี๋ยวนะครับผมดูชัดๆนิดนึงนะครับ ลูกค้าก็สามารถสั่งได้นะครับ ก็คือสั่งไปจำหน่ายปลีกนะครับ โอ้มีทั้งตู้ใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่
ตู้ใหญ่อันนี้น่าจะเป็น สิบแปดนิ้วหรือเปล่าเนี่ย ก็เป็นงานของ Hot Rock นะครับ อันนี้ อันนี้คือส่วนที่ทำในไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นบางตัวก็จะนำเข้าจากจีน
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับ อันนี้ก็คือของ เป็นบางส่วนนะครับ โรงงานใหญ่มากนะครับ เพื่อนๆให้ดูนะครับ อันนี้ ผมให้ดูกว้างๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่นิ้วนะ ก็เป็น ก็เป็นตู้ไม้
ไม้ดังดี
ตู้ไม้นะครับ ตู้ไม้ ตู้ไม้เขาเขาทำคุณภาพอยู่แล้วของ Hot Rock นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโกดังที่เก็บใช่ไหม เนี่ยครับ คือโกดังที่เก็บของ Hot Rock นะครับ เป็น ตู้ลำโพงนะครับ ฝั่งนี้ตรงนี้เป็นตู้เป็นเป็นที่พ่นสีเหรอ โหอันนี้อันนี้คือโกดังใหญ่นะครับ เนี่ยครับ โอ้เยอะมากนะครับ อันอันนี้เขาทำแบรนด์เดียวหรือว่าทำแบรนด์อื่นด้วยครับ
ทำทำเฉพาะของฮอตล็อกอย่างเดียวเลย
ของ ของ Hot Rock อย่างเดียวนะครับตรงนี้
ใช่
อ๋อครับ อันนี้อันนี้คือส่วนของที่ผลิตลำโพงนะครับผม ก็การันตียี่ห้อนะครับ แบรนด์ของ Hot Rock นะครับผมผมเคยไปทำเอ่อรีวิวที่ เอ่อร้าน อีมาร์ทเลยนะครับ อันนี้คือโกดังที่เก็บ เอ่อพวกไม้อัดต่างๆใช่ไหม
ใช่ค่ะพวกนี้จะเป็นไม้อัด
อ๋อครับด้านนู้นได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้โหวันนี้วันนี้มามาเยือนนะครับ Hot Rock นะครับผม เป็นบริษัทใหญ่มากนะครับตอนนี้ก็คือไม้ที่ ตัดไว้รอทำประกอบ ลำโพงนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสินค้าที่บรรจุนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ แบรนด์ของ Hot Rock นะครับ ขออภัยนะครับถ้าเสียงดังนิดนึง เนี่ยนะครับ แบรนด์ของ Hot Rock นะครับผม อ๋อตรงนี้ เดี๋ยวนะครับอันนี้คือ อันนี้คือกำลังผลิตเลยนะ โอ้ นี่นะครับ เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ของ HOTROCK นะครับผมวันนี้บุกโรงงานของ HOTROCK เลยนะครับ ขอดูนิดนึง เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับต้องขออภัย นะครับ แต่อันตรงนั้นทำอะไร ส่วนนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ประกอบตู้นะครับ ก็ต้องบอกว่า HOTROCK นี้ใหญ่จริงๆครับก็คือ เอ่อครบครบเซตนะครับ โอ้ ยอด ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า นะครับโอเคไป เดี๋ยวออกไปดูส่วนข้างนอกนะครับ อันนี้คือส่วนด้านในนะครับเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับผม อันนี้คือเป็นส่วนที่เขา ที่เขาเอ่อสั่งมาใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือเอ่อโกดังใหญ่นะครับที่ผลิต เอ่อลำโพงของ HOTROCK นะครับผมด้านนอกนะครับอันนี้ โกดังใหญ่มากคือจริงๆแล้วมันมีหลายโกดังใช่ไหม
มี ใช่ค่ะ มีตรงนี้แล้วก็มีจะมีด้านนู้นอีกโกดังหนึ่ง
เป็นเป็นเครื่องเสียงเหมือนกันใช่ไหม
ตรงนู้นก็จะเป็นเครื่องเครื่องเสียงที่ผลิตเสร็จแล้ว แล้วก็รออ่ารอรอรอส่ง
อ๋อ รอรอบรรจุใช่ไหม โอเคครับ HOTROCK นะครับผม HOTROCK แบรนด์นี้มั่นใจคุณภาพนะครับ อ่าครอบคลุมทั้งลำโพงเครื่องเสียงนะครับแล้วก็เป็นจักรยานนะครับผม ฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านนอกนะครับ เอ่อลูกค้าสามารถสั่ง เอ่อเป็นออเดอร์หรือว่าเป็นเขาเรียกอะไร เอาไปจำหน่ายปลีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมถ่ายด้านนอกนะครับผม ฮอตร็อกมันก็มีทั้งมิกเซอร์ แล้วก็ ตู้ลำโพงนะครับแอมป์ขยายนะครับ จักรยานนะครับ ล่าสุดนี้เป็นจักรยานนะครับ ก็ผมก็เพิ่งจะรู้ว่า ฮอตร็อกนะครับ ก็มีแบรนด์ของจักรยานนะครับ ผมอันนี้นะครับ วันนี้เราก็พาดูในโรงงานของฮอตร็อกนะครับ อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ เพราะว่า โรงงานใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นจักรยานนะครับ ด้านนอกนะครับ รู้สึกว่า จักรยานก็จะมีสามล้อ แต่สามล้อจะเป็นนำเข้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสามล้อนำเข้า
อันนี้เป็น ก็จะเป็นแบรนด์อีกแบรนด์นี้นะครับ อันนี้สามล้อจักรยาน
การโซนิก
สกาโซนิกใช่ไหม